รหัส เอ ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม เป็นแทรกเตอร์ แอล สี่สิบ แรงของคันนี้นะครับ ลูกค้าที่ มองหารถแทรกเตอร์มือสองก็วันนี้อำนาจมาสเตอร์ขอรีวิวคันนี้นะครับ จะเป็น แอล สี่สิบ ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีผานสี่อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วง วันนี้เรามาดูภาพรวมกันเลยในส่วนของสภาพรถก็ขอเป็นตามสภาพนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรถที่เรา จัดเตรียมไว้แล้ว ซึ่งในการที่เราจะส่งลูกค้าเราก็จะมีการซ่อมบำรุงแล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไหล่แท้ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ชั่วโมงนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ชั่วโมง สภาพยาง ยางหน้า แล้วก็ยางหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อพ่วงด้านท้ายของตัวรถกัน จุดต่อพ่วงสามจุดนะครับ ยัง อยู่ในสภาพที่ดี ยางหลังนะครับ รถนี้รถคันนี้เป็นอของปีหกสามนะครับ ปีหกสาม ลูกค้าที่สนใจก็สามารถ มาเยี่ยมชม ตัวจริงที่คูโบต้าเบญจพลโคกกวดของเราได้เลยนะครับ วันจันทร์ถึง วันเสาร์ สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ